อ่าน และจากการ การอ่านก็คือการสะสมความคิดความอ่านนะครับสะสมความคิดคนคนอื่นการอ่านหนังสือเนี่ยอ่านความคิดของคนอื่นสะสมหลายๆเขาก็ผสมผสานกับเอ่อ เอ่อสิ่งที่ตนเองมีติดต่อมาแต่อ่อนแต่ออก ก็จึงเริ่มเขียนหนังสือนะครับ เอ่อ ผมอยากตั้งต้นจังซี่นะครับ เมษาที่แล้วนี้ ผมพบสิ่งที่ผมบอกคิดว่าผมสิได้พบนะครับ คือพบว่าเรื่องสั้นเรื่องแรกที่โตเขียนนั่นเป็นเรื่องหยังนะครับ ผมสอบถูกสะถามคงบ่แม่นผมคนเดียวหรอกกับนักเขียนทั่วไปก็มักจะถูกถามเวลาเขาเชิญไปพ้อผู้คนพูดกับเด็กน้อยเด็กเล็ก หรือว่าไปเอ่อหรือคนมาหา ก็มักสิถามโดยเฉพาะพวกนักเรียนนักศึกษานี่ว่า คุณลุง เขียนเรื่องสั้นเรื่องตะบิดเอ่อเรื่องไหน ผมก็ คิด แล้วคิดอีกก็มาลำดับยากก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองนั้นน่ะ อาจจะเขียนเรื่องคนพันหรือเปล่า ใส่ซื่อราวคำหอมนี่ คนพันหรืออะไรอย่างละแวกหรือเกียรติขาคำสามตีเรื่องนี่เป็นเรื่องต้นๆเขียนเมื่อพศสองพันห้าร้อยนะครับ สองพันห้าร้อยผมเริ่มเขียน จึงพุทธกาลลงมาจากเชียงใหม่ก็เริ่มคิดว่าตัวเองได้ตัดสินใจแล้วสิเขียนหนังสือ ก็สิบอกเขาจังสั้นว่าใครถามก็บอกอาจจะเกียรติขาคำทำให้เกียรติขาคำก็คนพัน แต่โบแมนผมมาฮู้ว่าเรื่องแรกแท้ๆที่ตัวเองเขียนนี่ จะบอกกับพวกท่านมหาทั้งหลายนี่เป็นกลุ่มแรกนะครับ ที่ผมระลึกได้ ว่าที่ผมตอบไปแล้วว่าเรื่องสั้นเรื่องแรกจะลาวความหอมเกียรติขาคำหรือคนพันนี่โบแมน ความจริงมันอัศจรรย์ก็ว่าได้นะครับเมษาที่แล้วนี่ มีหมู่กันที่เรียนหนังสือสั้นมหนึ่งมสองนำกันที่เหลืออยู่หน่อยแล้วมันมายาม แต่ว่าการมายามของหมู่คนนี้หมู่นักเรียนสั้นมหนึ่งของผมนะครับ พาหลานมาหลานเป็นนักศึกษาราชภัฏ ราชภัฏก็ดูมันอาจารย์แนะนำว่าเอ๊ะโตเองคนบัวใหญ่นี่น่าสิฮู้ลาวคำหอมหรือคำสิงนี่ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เขียนรายงานอันใดก็ได้เกี่ยวกับเอ่อลาวคำหอมเกี่ยวกับคำสิงสีนอกนี่ อีนางนั่นก็พฮู้ว่า ผมนี่ปู่ของเพิ่นนี่เป็นหมู่กันเขาก็คงสิเว้ากันนะครับตามภาษาบ้านนอกเออถ้าเว้าไปเว้ามาความจริงเป็นหมู่นักเรียนของ ของปู่เรียนมหนึ่งมานำกัน หลานสาวก็เลย ขอให้ปู่นี่พามา พามาเพื่อที่สัมภาษณ์เพื่อที่เขียนรายงานเอ่อทำ term paper หรืออย่างจักอย่างนี่แหละนะครับแบบมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็น แนะนำลูกศิษย์ มาพ่อมาเดี๋ยว แทนที่สิเอ่อหลานสาวสิตั้งต้นถามแบบคนอื่นนึกถามว่า เขียนหนังสือจังไดตั้งต้นจังไดมาจากไสนี่ หลานสาวบอกท่านได้เว้านะครับ เพื่อนกับเพื่อนความหลังหันแบบเว้ากับดูหลานตัวเองโอ้คำสิงนี่เป็นหมู่ของปู่เรียนหนังสือสั้นมหนึ่งนำกันมันเป็นนักเขียนตั้งแต่มหนึ่งอยู่มหนึ่งเลย เราก็เลยพอเว้าจังซั่นผมเอ๊ะนี่เป็นครั้งแรกที่ มีคนมาเตือนว่าผมนี่ เป็นนักเขียนตั้งแต่อยู่มหนึ่งบ่เคยคิด นะครับแล้วก็ยังหัวเราะกันว่าโอ้ยมันตัวเด็กน้อยมันสิผมบ่แม่นดอกหล่าบ่แม่นบ่เก่งขนาดนั้นแต่เพื่อนก็ยังยืนยันแล้วก็ คันบ่เชื่อสิเว้าเรื่องแรก เขาหันไปหาหลานหลานสาวกับหมู่ของหลานสาวอีกมานะครับสิเว้าให้ฟังว่าเรื่องแรกของว่าคำจริงมันเป็นนักเขียนมาตั้งแต่อยู่มหนึ่ง เพิ่นก็ตั้งตนจังสีบอกว่า เพิ่นก็อ่านว่า มันเขียนเรื่อง เด็กน้อยกับจอมปลวกเออผมผมเกือบจะลืมแล้วก่อนที่เล่าเรื่องนี้ที่ขอฟื้นซะก่อนนะครับ ผมนั่นเป็นนักเรียนเอ่อสั้นมหนึ่งนี่ ที่โรงเรียนราช ชื่อโรงเรียนบัวใหญ่วิทยา ผมเข้าไปเข้าโรงเรียนนั่นผมเข้าใจว่า สองสี่แปดแปดหรือแปดเก้านะครับ โรงเรียนบัวใหญ่วิทยานี่เป็นโรงเรียนวัด วัดนั่นชื่อวัดหัวหนอง นะครับไปเพิ่นไป
อาวันนี้ไม่ได้ไปเหรอ
ครูคนหนึ่งชื่อทองคำคลังอาวุธ เราอยากทำโรงเรียนแล้วก็ไปเช่าศาลาวัดตั้งเป็นโรงเรียนบัวใหญ่วิทยา
ไม่ อ๋อวันนี้ผมเออเนี่ยผม ขอโทษที
โรงเรียนศาลาวัดแบบโรงเรียนประถมทั่วไปบ่มีศาลาบ่หยัง
ไม่วันนี้หยุดวันนี้หยุดไม่ค่อยไม่ค่อยสบาย ครับครับ
นั่งอยู่ในจังซั่นสอนกัน
ฮะ
ไปเรียนมหนึ่งนี่ครูที่สอน
เออที่คุณวันจดให้ผมนะมันอยู่บนบนโต๊ะทำงานผมนะคุณวัน
จบมสาม นะครับ ผมก็เรียนกับครูมสามนี่
เออ
พอไปแล้วครูคนนั้นชื่อคำผัด
เนี่ยผมก็นี้เลย อืม
ตามภาษาโรงเรียนราชนี่
ครับครับครับอยู่บนโต๊ะอยู่
เราก็สอนหลายสั้นนะครับจบมสามแล้วก็สอนมหนึ่ง
อยู่บนโต๊ะ ครับครับ
ครูสั้นม
ครับครับ
เอ่อ หกอาจสิมีแน่สอนมสามมันมีถึงชั้นมสามนะผมมีชั้นมหนึ่ง
อืม เป็นตั้งวันเป็นตั้งแต่วันเสาร์เป็นตั้งแต่วันเสาร์
คุณครูคำผัดเราก็สอนสอนภาษาไทยสอนเรียงวิชาเรียงความ
ครับผมครับผม พรุ่งนี้มาได้
เราบอก
ครับ
เราบอกหัวสิคิด จังได เอ่อความคิดของเราก็ สอนวิผมเข้าใจว่าจะ หน้าที่พลเมืองศีลธรรมหรือวิชาอะไรสักอย่างหนึ่ง เรา เนื้อหาเกี่ยวกับความขยันหมั่นเพียรเราก็พูดไปตามภาษาครูนะกับเด็กน้อยก็นั่งนั่งกับพื้น นั่งขัดสมาธิบังนั่งยองยองบังเย็นเด็กน้อยก็สิบสี่สิบห้าคนผมก็เป็นหนึ่งในหันในชั้นมหนึ่งกับหมู่ที่มันมาฟื้นความหลังผมนี่ นั่งนั่งกัน ครูก็สอนมือหนึ่งเราก็เว้าถึงความขยันภาคเพียรว่าพวกมันสร้างบ้านสร้างเมืองเราพูดไปแล้วก็มองไปที่หัว หัววัดมีจอมพลนั้นน่ะปวกนั่นน่ะ ว่ามันสิเป็นเอ่อโตมันน้อยๆใครเคยเห็นปวกแน่ก็ถามเด็กน้อยเด็กใครยกมือเคยเห็นโตน้อยๆใหญ่กว่ามดน้อยหนึ่งหรือน้อยกว่ามดน้อยหนึ่งแล้วแต่มดชนิดใดแต่โตน้อยๆมันก็สร้างจอมปลวกให้เราเห็นหลังจากนั้นแล้วก็เล่าสนุกสนานไปเรื่อยๆพอจบวิชา
ไอ้ ธีรศักดิ์
เพื่อที่ย้ายไปสอน
อ๋อใช่ใช่ใช่ผม
วิชาอื่น ก็มอบหมายนักศึกษาเออวิชาต่อไปเป็นวิชาเรียงความว่าซั่น
ก็เลยว่า
ก็ให้เด็กน้อยทั้งหลายนี่เขียนเอ่อเรียงความ เอาเรื่องจอมปลวกก็แล้วกันว่าซั่น ว่า มันเป็นอย่างไรเพราะครูได้อธิบายเรื่องปลวกให้ฟังพอสมควรแล้ว ครูสิย้ายไปสอนมสองเพราะฉะนั้นชั่วโมงเรียงความเนี่ยขอให้พวกเธอซอยเขียนเก่าเองพวกเขาก็เด็กหน่อย ก็เขียนก็ หลังจากครูไปแล้วก็พักกันเขียน พอจบ ชั่วโมงที่สองครูก็กลับมาเก็บออก ที่พวกนักเขียนทั้งหลายนี่นักเรียนสิบห้าคนมันบ่หลายก็กลับมา ครูคำผัดของผมคำผัดนามสกุลฤทธิ์รักษานะครับเอาไปแล้วก็ไปอ่านไปตรวจนั่งในพวกผมก็คุยกันโซเลถ้าเว้าดังหลายแล้วก็หายเลยกำลังเงียบเงียบ เออ บ้างแล้วเราก็ตรวจก็เสร็จแล้วเวลาผ่านไปพอสมควร แล้วก็สิเริ่มเอาบอกว่าตรวจตรวจแล้วว่าใส่ได้ดีดีมาก ดีมากดีใส่ได้ มีสามอัน ครูจะหยิบเรียงความทุกคนมา ที่เขียนให้มาอ่าน ส่วนมากก็เขียนตามที่ครูบอก